จุลศักราช 1000 บ้านเมืองเข้าสู่ กลียุค พระเจ้าปราสาททองทรง ลบศักราช ภาพ ยูเดีย อาณาจักรอยุธยา วาดโดยโยฮันเนสวิงโบน โยฮันเนสวิงบูน ต้นสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง แห่งกรุงศรีอยุธยาเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งที่ขึ้นชื่อในเรื่องมูมูหรืออำนาจลึกลับเหนือธรรมชาติดังจะเห็นได้จาก พระราชพิธีลบศักราชที่ทำขึ้นในสมัยของพระองค์ การลบศักราชของพระเจ้าปราสาททองเป็นพิธีกรรมที่จัดขึ้นในพระนครอย่างยิ่งใหญ่ ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ทำเพื่อแก้เคล็ดเรื่องการมาถึงของกลียุคจากเลขศักราชลงตัว พงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับพันจันทนุมาตร เจิม เล่าว่าเมื่อถึงพ.ศ. 2181 ตรงกับจุลศักราช 1000 เลขศักราชลงตัวดังกล่าวเรียกว่าเข้าสู่ช่วง กลียุค พระเจ้าปราสาททองซึ่งครองราชบัลลังก์กรุงศรีอยุธยาอยู่ขณะนั้นทรงกังวลว่าบ้านเมืองจะเกิดความวิบัติ ประชาชนทุกข์ยากจึงจัดให้มีพระราชพิธีลบศักราชขึ้น คติเรื่องเลขศักราชลงตัวมาจาก คติปัญจอันตรธาน แนวคิดพุทธศาสนาที่เชื่อเรื่องการเสื่อมหายไปของหลักธรรมคำสอนทีละลำดับ คือค่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆจนถึงระดับที่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าหมดสิ้นไปจากโลก ไม่เหลือให้มนุษย์เข้าถึงหรือปฏิบัติได้อีกต่อไป ดินแดนประเทศไทยพบหลักฐานเก่าแก่ที่สุดของคตินี้อยู่ใน จารึกนครชุมทำขึ้นในสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาลิไทยแห่งสุโขทัย นักวิชาการวิเคราะห์กันว่าคตินี้มาจากลังกาเพราะมีหลักฐานในเอกสารอรรถกถา มโนรสปุรณี ซึ่งมีอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ 10 ภาพ จารึกนครชุม แต่เนื้อหาของจารึกนครชุมกับเอกสารลังกามีความต่างกันอยู่ กล่าวคือลังกาจะเรียงลำดับความเสื่อมสูญของพระศาสนาไว้5ขั้นคือปฏิเวทอันตรธาน พระอรหันต์ศูนย์ ปฏิบัติอันตรธาน พระวินัยศูนย์ ปริยัติอันตรธาน พระไตรปิฎก เอกสารทางศาสนาศูนย์ ลิงคออันตรธาน พระสงฆ์ศูนย์ และธาตุอันตรธาน พระบรมสารีริกธาตุศูนย์ โดยไม่ระบุกรอบเวลาการเสื่อมสูญว่าเกิดตอนไหน จารึกนครชุมสลับเอาปริยัติอันตรธานมาเป็นความเสื่อมในลำดับที่2 ลังกาคืออันดับ3 ระบุเวลาว่าจะเสื่อมสูญเมื่อผ่านไป 5,000 ปี หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานและแบ่งยุคแห่งการเสื่อมเป็นทุกๆ 1,000 ปีเป็นที่มาของความเชื่อเรื่องศักราชลงตัว คือพ.ศ.
1000 2000 3000 4000 และ 5000 เป็นไปได้ว่าความเชื่อเรื่องเลขศักราชลงตัวคงยึดมาจากคติปัญจอันตรธานที่เล่าสืบต่อกันมา ซึ่งในยุคพระเจ้าปราสาททองศักราช 1000 เป็นจุลศักราชแม้ไม่ใช่พุทธศักราชถึงอย่างนั้นพอเป็นเลขศักราชลงตัวเหมือนกัน จึงเชื่อกันไปก่อนนะว่าเป็นเลขไม่มงคล ส่วนความเชื่อเรื่องกลียุคเป็นความเชื่อของศาสนาฮินดูที่ถือว่าโลกและจักรวาลดำรงอยู่ในวัฏจักรที่แบ่งออกเป็นสี่ยุคเรียกรวมกันว่ามหายุคประกอบด้วยกฤดายุค ไตรดายุค ทว่าปรยุคและกลียุค ในสี่ยุคนี้กฤดายุคถือเป็นยุคทองผู้คนมีศีลธรรมพอเข้ายุคต่อไปจะค่อยๆเสื่อมลง คุณธรรมเหลือ3ส่วนเหลือ2ส่วนจนถึงยุคสุดท้ายที่ศีลธรรมตกต่ำ ศาสนาเสื่อมถอยโลกวุ่นวาย จะมีการทำลายล้างโลกแล้วสร้างใหม่ วนเป็นวัฏจักรก่อนเริ่มเข้าสู่ยุคแรกอีกครั้ง ในสมัยพระเจ้าปราสาททองเหล่าปราชญ์และโหราจารย์ยุคนั้นจึงเอาเรื่องเลขศักราชลงตัว จุลศักราช 1000 มาผูกรวมกับเรื่องกลียุคเป็นที่มาของพิธีเปลี่ยนศักราช ภาพ ยูเดีย หรือกรุงศรีอยุธยาวาดโดยโยฮันเนส วิงโบน